ทุกคนเรากำลังอยู่ที่ภูทารินรีโซเทล
สิ้นสุดการรอคอยครับกับ
เรากำลังมีปัญหากับมือถือ
Top Gun Maverick หนังแอคชั่นสุดเดือดของฮอลลีวูดเมื่อปี
มันตัดอย่างเงี้ยไม่รู้เกิดอะไรขึ้นทุกคนลองมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูไม่นั้นจะถ่ายอะไรไม่ได้เลยเครื่องที่กำลังเนี่ยฮะอยู่ในมือเนี่ยครับ
2022 ครับตอนนี้สามารถดูได้แล้วที่ Netflix บอกเลยว่าใครที่
นี่นะครับ สมมุติเราถ่ายไปเห็นไหมครับเนี่ยฮะเดี๋ยวมันก็จะตัดนะครับทุกคน นี่ฮะให้ดูตรงนี้ชัดๆ ทุกคน นี่นะครับ เห็นไหมครับกำลังอัดอยู่เดี๋ยวมันจะตัดนะฮะ คงต้องรอห้างเปิด เราอยู่ที่นครพนมถ่ายคลิปไม่ได้เลยทุกคนเนี่ยมันจะตัด เมื่อวานก็มือถือที่กำลังถ่ายอยู่นะครับ ที่กำลังบันทึกเครื่องมือถืออีกเครื่องนึงอยู่นี่ก็เสียนึกว่าจะไปร้านปรากฏว่าอีกวันตื่นขึ้นมาอีกเครื่องนึงเป็นแทน เป็นอาการที่มันจะตัดฮะพอถ่ายอยู่ทุกคนนะฮะตอนนี้มันถ่ายไปได้ประมาณ 30 วิแล้วเดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันจะตัดไหม มันยังตัดอยู่ทุกคนเกิดจากปัญหายังไง ต้องรอห้างเปิด 9 โมงแน่ นี่ฮะตอนนี้ถ่ายได้ 43 วินะฮะจากเครื่องนี้นะฮะเครื่องที่มี wristband เนี่ยนะครับกำลังถืออยู่ เรามาดูกันนะฮะว่ามันเกิดอะไรเกิดเพราะอะไรต้องไปร้านให้ได้ฮะทุกคน จะได้แชร์ประสบการณ์ เราอยู่ที่นครพนมนะครับภูทารินรีโซเทลเดี๋ยวมันจะตัดไปถ้าตัดนี่จะโพสต์คลิปสั้นนี้ไปก่อนนะฮะ อย่างน้อยก็มีอีกเครื่องหนึ่งได้ แต่ว่าต้องใช้ Wi-Fi นะฮะเครื่องที่ถ่ายอยู่แต่เครื่องที่มี wristband เนี่ยไม่ต้องใช้ Wi-Fi ก็สามารถถ่ายและโพสต์ได้เลย แต่เดี๋ยวเห็นไหมครับทุกคนมันตัดไปเกิดอาการแบบนี้ใครเคยเจอบ้าง นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนเห็นไหมครับ เป็นอย่างเงี้ยอยู่ตลอด แล้วก็ถ่ายก็ไม่ได้พอถ่ายปั๊บมันก็จะตัดนะครับไป งั้นเราไปโพสต์ให้โลกรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทุกคนมาลุ้นกันเดี๋ยวรอ9 โมงค่ะ ลงคลิปก็ไม่ได้ แล้วนี่ก็คือจะไปในเมืองก็ไม่ได้ เพราะว่านี่ฮะ ทุกคนกระจิตกระใจนะฮะ ยังไงก็จะได้รู้ว่า อุปสรรคมีก็ต้องค่อยๆแก้ไปเนี่ยฮะเกิดจากอะไรฮะมันขึ้นแบบนี้เห็นไหมฮะ